รายการ Greenfarm variety ช่วง Farm Guide
ร่วมสนับสนุนโดย Solo S O L O Solo ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ช่วงนี้หลังจากที่เราเห็นบรรยากาศและภาพเหตุการณ์ในการบันทึกข้อตกลงร่วมกันนะคะของภาคเอกชนหลายๆองค์กรหลายๆบริษัทด้วยกันกับทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะซึ่งเขามีการลงนามข้อตกลงร่วมกันดิฉันก็เลยมีหน้าที่ที่อยากจะเชิญผู้เกี่ยวข้องผู้ที่มาร่วมลงนามบนข้อตกลงนี้มาสนทนากันอย่างเช่นในวันนี้ค่ะบริษัทแปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทผู้ผลิตและพัฒนาเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะพันธุ์ข้าวโพดก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาทำข้อตกลงร่วมกันณมหาวิทยาลัยแม่โจ้จึงขออนุญาตเรียนเชิญคุณยงยุทธปานสูงนะคะ มาเป็นตัวแทนของบริษัทแปซิฟิกเมล็ดพันธุ์และก็คุณไพฑูรย์ติโลกวิชัยนะคะก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทไฮโดรไทยมาร่วมสนทนากันด้วยในช่วงนี้นะคะขออนุญาตเรียนถามคุณยงยุทธนะคะว่าในการที่มาลงนามตกลงข้อตกลงกันในในวันนี้ในโครงการส่งเสริมปลูกข้าวโพดครบวงจรช่วยขยายความให้ฟังนิดนึง
ครับ ครับในส่วนนี้ก็คือของ Pacific นะครับก็จะ
ค่ะ
เป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญ เราก็มีเทคโนโลยีเรื่องเมล็ดพันธุ์นะครับแล้วก็
ค่ะค่ะ
ตั้งในเมืองไทยมานานปีนี้ก็เข้าปีที่ สี่สิบห้า แล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วโครงการหลักๆที่เราทำอยู่เราก็ทำอยู่เยอะนะฮะโดยเฉพาะร่วมกับทางไฮโดรไทยนี่เราก็จะมีเรื่องแปลงสาธิตอะไรต่างๆนะก็ทำถ่ายทอดเทคโนโลยีร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
สำหรับในเรื่องของ มหาลัยแม่โจ้นี่ก็มีแนวความคิดนะครับก็เพราะว่าของเราเนี่ยก็จะทำเรื่อง
ค่ะ
ซี เอส อาร์ อยู่หลายเรื่องโดยเฉพาะโครงการกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารของสมเด็จพระเทพท่านนะครับที่เราทำอยู่มานานมากแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนงานภาคการศึกษาอื่นๆหลายๆมหาลัยเราก็สนับสนุนอยู่แต่ว่าเราก็มามองเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย
อืมอืม
ทางสำนักงานใหญ่ได้มุ่งเน้นเรื่องโครงการ เอส ดี จี ของ ยู เอ็น นะฮะ
ค่ะ
Sustainable Development Goal เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คือเราก็ไปร่วมอยู่สอง สองหัวข้อคือลดเรื่องความยากจนกับลดเรื่องความหิวโหยนะฮะเพราะมันก็จะตรงประเด็นว่าถ้าเรามาส่งเสริม
อืม
ทางด้านภาคเกษตรมากขึ้น
อืม
นะครับ ประชากรโลกก็จะมีอาหารมากขึ้นการผลิต
อืมอืม
เมล็ดพันธุ์ที่ดีขึ้นให้ผลผลิตสูงขึ้นนะในส่วนนี้เราก็ขึ้นมาทำโครงการข้าวโพดหวานอยู่ตอนบนเนี้ย
อืม
ทางภาคเหนือนี่นานแล้วนะครับ
ค่ะ
นานมากแล้วโดยร่วมกับทางบริษัทซันสวีท
ค่ะ
เราก็มาเล็งเห็นว่าเอ๊ะทำไม เราไม่ปั้นนักศึกษาให้เป็นผู้ประกอบการบ้างก็เลยมาหารือกับทางท่านอธิการบดีทางท่านคณบดี
ค่ะ ค่ะ
เรื่องมันก็เลยเกิดขึ้นมาในอนาคตเยาวชนหรือเด็กๆที่จะจบจากมหาลัยเนี่ย
ค่ะ
แทนที่จะเดินเข้าไปในตลาดแรงงานทั่วๆไปหรือไปเป็นเกษตรกรตามที่คาดหวังนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
เราทำไมไม่ให้เขาเป็นผู้ประกอบการที่สามารถที่จะ
เอาวิชาความรู้
ใช่ครับมาใช้
แล้วไป เดินหน้าต่อได้เออ
ครับเดินหน้าต่อโดยที่โดยที่ไม่ต้องไปทำเองนะครับไปส่งเสริมชาวบ้านให้มีอาชีพนะฮะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นแนวคิดนะฮะก็เลยมาร่วมกัน
อืม อืม อืม
ก็ดึงท่านดร.องอาจเข้ามาในฐานะ ตลาดผู้รับซื้อที่มั่นคงมีการส่งออกมีการประกันราคานะครับ
อืมค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็ดึงทางด้านบริษัทไฮโดรไทยซึ่งมีความเชี่ยวชาญเรื่องปุ๋ยเนี่ยเพราะว่าภาคการเกษตรเนี่ยโดยเฉพาะพืชเนี่ยต้องใช้ปุ๋ยนะครับบริษัทแปซิฟิกก็จะมาเน้นเรื่องการจัดการเรื่องเมล็ดพันธุ์นะฮะให้นักศึกษาได้เข้าใจแล้วก็จัดการได้ถูกวิธีนะครับ
ไฮโดร ค่ะ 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 อืม อืม คงต้องเรียนถามคุณไพฑูรย์ค่ะ
ในส่วนของไฮโดรไทยหรือว่าบริษัทในเครือประวิทย์กรุ๊ปเนี่ยเราเองก็ร่วมสนับสนุนกับทางมหาลัยแม่โจ้
ค่ะ ค่ะ
ทางไฮโดรไทยเองก็เป็นผู้จำหน่ายปุ๋ยที่เกี่ยวข้องกับด้านการเกษตร
ค่ะ ค่ะค่ะ
มาก็เกินกว่า ห้าสิบ ปีแล้วนะครับโดยท่านดรประวิทย์นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ร่วมงานร่วมมือกันทั้งด้านวิชาการด้านงานส่งเสริม
อืม
ซึ่งกันและกันนะครับจริงๆแล้วทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้เองก็ให้งานด้านวิชาการกับทางเราไปก็ไม่ใช่น้อยครับ
ค่ะค่ะ อืม อืมอืมๆ
ส่วนทางเราเองก็มีโอกาสได้ตอบแทนทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้บ้างอาจจะเป็นในรูปแบบด้านการกีฬาอย่างฟุตบอลเราก็มีอะไรนะใช้คำว่าเรือใบสเตเดียมนะที่นี่เราก็ถือว่า
ค่ะ ค่ะ <chuckles> <laughs> ใช่
ถือว่าเป็นเป็นร่วมมือกันส่วนโครงการนี้
เออ
เป็นโครงการที่ดี
ค่ะ
และเป็นโครงการที่ที่จะได้นำพาความองค์ความรู้ในห้องเรียน
เออ
ลงไปสู่การปฏิบัติงานจริงมันจะถูกการวางแผนว่าโอเคถ้าได้ปัจจัย การผลิตเม็ดพันธุ์ที่ดีปุ๋ยที่ดี
อืม
ตรงความต้องการของตลาด
อืมๆค่ะ
และที่สำคัญที่สุดก็คือการได้ฝึกนักศึกษานะฮะให้ได้เรียนรู้เนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญถ้ามีการปฏิบัติงานจริงเนี่ยมันต้องมีการแก้ปัญหา
อืมๆ
ไม่มีอะไรที่วางแผนแล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องแก้ปัญหาระหว่างทางในการที่ปฏิบัติงานได้ไปถึงเป้าหมาย
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่นักศึกษาเขาน่าจะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ผมก็เห็นด้วยและสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันว่าเราคงได้ความชัดเจนจากการที่ดิฉันมาอินไซต์พิธีลงนามข้อตกลงร่วมกันนะคะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ สิบหก ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะช่วงนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณแขกรับเชิญที่มาให้ความชัดเจนมากยิ่งขึ้นกับการสนทนาในช่วงนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และนี่แหละค่ะคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการ Greenfarm Variety ได้เป็นประจำทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้ ในทุกๆวันเสาร์นะคะ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านั้นเรายังคงเดินทางอยู่ในเขตภาคเหนือจะไปที่ไหนอย่างไร ท่านผู้ชมต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ และท่านผู้ชมจะพบว่าในทุกๆสัปดาห์นั้น เรามีความหลากหลายในแวดวงการเกษตร มาเติมเต็มสาระให้ชมกันแน่นอนเลยค่ะ วันนี้เวลาหมดค่ะ คงจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ